สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกบิลมาพรหมญาณนะคะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับแม่หมอปิ่นนะ ก็ เอ่อ อยากจะบอกว่าอันดับแรกเลยนะคะ ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ลงคลิปเนี้ยนะคะ ช้าไปตะกว่าปกติสักนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือเป็นดวงประจำเดือนนะคะ ของคนที่เกิดวันทั้งเจ็ดนะคะ ตรงนี้ปิ่นต้องขออนุญาตอธิบายเนาะ เพราะว่ามีหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ที่มาคอมเมนต์นะคะ เพื่อที่จะให้ปิ่นเนี่ยค่ะ เอ่อ แบ่งเป็นตามราศีนะคะ ซึ่ง เอ่อ อยากจะบอกว่าก็มีเหตุผลหลายประการนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยปิ่นได้เปิดไพ่นะคะ เพื่อทำการถามครูบาอาจารย์แล้วนะคะ ว่าควรที่จะต้องทำแบบไหน ซึ่งสิ่งที่ปิ่นควรจะต้องทำหรือว่าเหมาะสมที่สุดนะคะ ก็คือการทำแบบเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดวันทั้งเจ็ดนะคะ ก็คือวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ตามนี้นะคะ ก็ท่านบอกว่าเท่านี้ก็คือแบบเพียงพอแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ปิ่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นเทียนหอมนะคะ เอาไว้สำหรับถวายเทพถวายพระ หรือใครจะเอาไปประดับบ้านหรือว่าตกแต่งบ้านก็ได้นะคะ คือมีกลิ่นหอมค่อนข้างที่จะแบบหอมฟุ้งแบบกระจายดีนะคะ ซึ่งก็มีสองรูปทรงเนาะ ก็มีทั้งดอกบัวแล้วก็ดอกบัวตันนะคะ ตามสีต่างๆ ถ้าใครสนใจนะคะ คุณก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามายังช่องทางด้านบนมุมขวามือเนี้ยนะคะ ที่ปิ่นเขียนไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ สำหรับใครที่ เอ่อ อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ช่องทางที่มุมซ้ายล่างนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งเทียนหอมตรงนี้เนี่ยนะคะ คือปิ่นทำขึ้นมาเพื่อเป็นความประณีตนะคะ เวลาที่เราจะถวายให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับพระให้กับเทพเทวดาต่างๆที่เราเคารพนับถือท่านเนี่ยค่ะ ก็แบบเป็น keyword สำคัญก็คือจะต้องมีกลิ่นหอมเนาะ แล้วก็เป็นความประณีตเพื่อแทน เอ่อ ความศรัทธาและความเคารพรักที่เราอ่ะมีให้ต่อท่านนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าการที่คุณจะไม่ได้ถวายตรงนี้เนี่ยคือจะไม่ดีแต่อย่างใดนะคะ คือใครมีกำลังสามารถถวายได้ตามกำลังของตัวเองค่ะ เอาละค่ะ ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูนะคะ ก็รบกวนกดติดตามเนาะ แล้วก็กดใจกดหัวใจนะคะ หรือว่ากดไลค์นะคะ เพื่อ เอ่อ ถ้าคุณ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็แชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานร่วมกัน หรือเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ ก็อย่างไรเสียก็รบกวนด้วยแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมดูกันได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงในเดือนตุลาคมของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะก็เดี๋ยวเบื้องต้นนะคะ ก็ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูเรื่องทั่วไปก่อนนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ไพ่ใบที่สอง พระแม่ธรณี และไพ่ใบที่สามนะคะ เทพพระพฤหัสบดี อืม เรื่องทั่วไปนะคะ ของคนที่เกิดวันศุกร์นี้นะ เอ่อ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเด่นมากเลยนะคะ ในเรื่องของเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกายครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะคะ คือแบบว่ามาประสิทธิกับคุณ ค่อนข้างที่จะ โอ้ เข้มขลังมากพอสมควรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในเรื่องของการดำเนินชีวิตในช่วงเดือนตุลาคมนี้เนี่ย นอกเหนือไปจากเรื่องของทางโลกแล้วเนี่ยค่ะ คุณยังจำเป็นที่จะต้องทำในเรื่องของทางธรรมให้ครบพร้อมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คือท่านมากับคุณและ เตรียมตัวที่จะแบบว่า เอ่อผลักดันนะคะ ให้คุณเนี่ยค่ะ แบบว่าได้สร้างบารมีกับท่าน ได้ทำบุญอะไรพวกนี้ค่ะ สร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ เอ่อ สำหรับชีวิตโดยทั่วๆไปเนี่ยค่ะ ก็ต้องถือว่าเป็นช่วงที่ทำดีแล้วขึ้นมากจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าทำแบบสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ผิดศีลห้า แล้วก็ผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรมต่างๆอะไรพวกนี้ ก็จะถูก เฆี่ยน <chuckles> เอ่อ ใช้คำว่าหวดก็แล้วกันเนาะ ก็จะถูกหวดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือแบบว่าอาจจะถูกลิบรอนลิบคืนทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เอ่อ ดวงชะตาในช่วงเดือนเนี้ยไม่เหมาะที่จะ ที่จะทำอะไรที่มันเทาๆเลยเด็ดขาดนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณทำความดี สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ปฏิบัติตัวให้อยู่ในศีลในธรรม แล้วก็ดำเนินชีวิตไปแบบ เรื่อยๆอะค่ะ เรียบเรียบง่ายนะคะ แต่ว่าใดๆคือจะได้รับรางวัลบางอย่างนะคะ เป็นตัว เอ่อ เป็นการตอบแทนความดีที่คุณได้ทำมานะคะ ชีวิตใน เอ่อ นอกเหนือไปจากนี้นะคะ ชีวิตในช่วงนี้เนี่ยก็คือจำเป็นที่จะต้องแบบว่ามีความ เอ่อ ต้องมีความหนักแน่นนะคะ แล้วก็มีใจคอที่แบบว่ามาดมั่น แล้วก็มั่นคงในสิ่งที่ตัวเองทำ อย่าได้ไหวติงใดๆโดยเด็ดขาด ซึ่งดูแล้วเนี่ยค่ะ คุณก็จะมีความมั่นคงทางอารมณ์ของตัวเองมากพอสมควรนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นมากด้วยว่าสิ่งที่ตัวเองนั้นน่ะมาถูกทางแล้ว ซึ่งมันก็จริงค่ะ มันเป็นเส้นทางที่นอกเหนือไปจากที่ตัวคุณเองเลือกแล้วเนี่ยค่ะ คือเหมือนกับว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ที่มาดลจิตดลใจให้คุณนั้นเนี่ยได้เดินทางไปตามนี้ เหมือนทุก เอ่อ เหมือนเส้นทางที่คุณเดินหรือว่าทำในขณะนี้เนี่ยค่ะ มันถูกขีดแล้วก็กำหนดขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วคุณก็เดินไปตามนั้นจริงๆด้วย เอ่อ ด้วยบุญแล้วก็วาระที่มันแบบถึงพร้อมแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องแบบว่ามีความใจเย็นในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆ คิดให้รอบคอบ ต้องมีความสุขุมในเรื่องของการวางแผนนะคะ แล้วก็คุณจะติดในเรื่องของการแบบว่าทำอะไรก็ตามแต่ คือมันจำเป็นที่จะต้องแบบว่าให้เป็นระเบียบแบบแผนนะคะ และสิ่งที่คุณทำตรงนี้เนี่ยค่ะ ก็อาจที่จะเหมือนกับว่าเป็น เป็นการตระหนักรู้นะคะ ได้เรียนรู้ ด้วยตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับเนี่ยแหละค่ะ อย่างที่บอกไปว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์เนี่ยค่ะ มาแบบดลจิตดลใจให้คุณได้เรียนรู้เรื่องราวบางอย่างนะคะ แล้วคุณก็ได้นำเรื่องราวที่คุณได้เอ่อตกตะกอนแล้วเนี่ยค่ะ นำไปสอนไปชี้แนะคนอื่นต่อนะคะ เพื่อให้เดินทางในทางที่ถูกที่ควรต่อไปนะคะ ทีนี้เนี่ยค่ะ เนื่อง เอ่อ เนื่องจากว่าสิ่งที่ เอ่อ คนวันศุกร์เนี่ยนะคะ อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วยเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ การค้า การขาย หรือแม้แต่แบบอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างๆนะคะ บางคนเนี่ยค่ะ อาจจะได้แบบว่ามีการบินลัดฟ้ากลับมาสู่มาตุภูมิเดิมของตัวเองนะคะ คือได้กลับมาอาจจะแบบอยู่ต่างประเทศแล้วได้กลับมาที่ประเทศไทยอะไรทำนองนี้นะคะ มาเพื่อได้ เอ่อ ใช้ชีวิตส่วนหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะ คือมาเพื่อเรียนรู้แล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่ตัวเองมีความสนใจอยู่ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการแบบซื้อของจากต่างประเทศเนี่ยค่ะ เข้ามาขายอยู่ในประเทศของตัวเองนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการ เอ่อ ค้าขายข้ามชาติอะไรพวกนี้เนี่ยค่ะ คือคุณจะได้แบบว่าเข้าไปอยู่ในวงการตรงเนี้ยได้อย่างแบบลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยค่ะ คุณไม่ได้เรียนแค่เผินๆแน่นอนนะคะ แต่ว่าจะเป็นการเรียนชนิดที่แบบว่าแตกฉานนะคะ คือแบบสามารถตั้งบริษัทแบบเออรับเข้าส่งออกอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการงานเนาะไพ่ใบที่หนึ่ง อ่า เทพจันทร์ ไพ่ใบที่สอง พระอสุรินราหู และไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเป็นพระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรเนาะ ในเรื่อง ขออภัยค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ เอ่อ ต้องบอกเลยว่าเกิดความสับสนมีปัญหาหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ ชนิดที่แบบว่าทำให้คุณเนี่ยหาทางออกหรือว่าทางแก้ไขให้กับตัวเองอะมืดแปดด้าน เออ หาไม่ได้ หาไม่เจอ เนื่องจากว่าแบบ เออ เป็นสภาวะที่ไปทางไหนก็แบบตันไปหมดอะนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยเกิดความลังเลใจในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่ง เอ่อ ตรงนี้เนี่ยค่ะ ใจคุณอะมันเหมือนกับว่ามีการซ่อนความคิดบางอย่างเอาไว้อยู่นะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยคือแบบเออฉันอยากจะไปเทานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบมันได้เงินดีอะมันอย่างนั้นมันอย่างงี้แต่อีกใจหนึ่งอะที่เป็นศีลธรรมด้านดีงามของคุณอะมันก็ดึงคุณไว้ด้วยเช่นเดียวกันว่าเอออย่าไปทำแบบนั้นเลยอะไรทำนองเนี้ยนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะการสู้ด้วยเอ่อกำลังของตัวเองเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเพราะการเอ่อการที่คุณแบบว่าอยู่ ด้วยตัวเองเพียงลำพังตรงนี้เนี่ยค่ะนอกเหนือไปจากที่จะต้องแบบว่าเอ่อ ดูแลกิจการงานของตัวเองหรือว่ารับผิดชอบในงานของตัวเองยังไม่พอนะคะก็คือแบบว่ากลายเป็นอาจจะต้องแบบ ไปดูแลของคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดวงซุบซิบนินทาเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการทำงานของคุณเองนะคะก็เหมือนกับว่ามีข้อกังขาอะไรบางอย่างนะคะเกิดขึ้นเนาะเลยทำให้คุณมีความรู้สึกแบบเออเครียดแล้วก็กดดันนะคะพยายามที่จะหาทางออกพยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วแต่ว่ามันยังไม่อาจที่จะทำได้ตัวคุณนั้นเองเนี่ยค่ะก็เลยพยายามที่จะเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายไม่ว่าจะเป็นแบบเออคนรอบกายคุณอะไรก็ตามแต่นะคะที่อยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยคือ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของสิ่งที่คุณแบบพยายามที่จะบอกถึงปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้สักเท่าไหร่นักนะคะกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ต้องแบบมานั่งแก้ด้วยตัวเองใหม่ เอ่อซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะในเรื่องของการแบบแก้ไขอะไรเงี้ยแนะนำให้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะเอ่อ แล้วก็คอยรายงานกับหัวหน้าตัวเองอะเป็นระยะระยะนะคะว่าตอนนี้มีความคืบหน้าถึงไหนแล้วบ้างอะไรบ้างนะคะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะผิดพลาดสูงมีโอกาสที่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการรายงานแล้วมันเกิดความผิดพลาดไปแล้วทีนี้เนี่ยค่ะเราข้ามเอ่อเราไปยังสเต็ปถัดไปแล้วอะค่ะมันเหมือนคุณติดกระดุมผิดเม็ดอะแล้วทีเนี้ยมันก็จะแบบผิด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 มาโดยตลอดอะนะคะทีเนี้ยจะแก้แก้ยากแล้วค่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็รายงานไปเถอะแล้วก็เก็บบันทึกอะไรทุกอย่างไว้กับตัวเองให้ดีด้วยนะคะเพื่อเป็นตัวหลักฐานเป็นการยืนยัน ในเรื่องของแบบเออสิ่งที่คุณทำอะไรพวกนี้นะคะเออแบบประมาณว่าไงอะแบบกลัว กลัวแบบ กลัว กลัวด่าไม่ว่าไม่ไม่กลัวอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าแบบเสียหน้าเพราะแบบความผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือน่ากลัวมากกว่าจะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะคะและใดๆก็ตามแต่นะคะในเรื่องของการงานเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องดูแลในเรื่องของแบบเออความความสวยงามความเป็นระเบียบอะไรพวกนี้เอาไว้ด้วยนะคะเรื่องของการจัดเรียงเอกสารต่างๆเรื่องของการแบบว่าเอ่อถ้าเกิดว่าอันเนี้ยแบบใครที่ทำงานประจำใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเออทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรประมาณนี้ค่ะเน้นในเรื่องของความสะอาดของหน้าร้านเน้นในเรื่องของความสวยงามของร้านที่ตัวเองแบบว่าเอ่อดูแลแล้วก็จัดการอยู่นะคะถ้าทำอาหารก็คือแบบจะต้องแบบปรุงสุกใหม่แล้วก็ตัวเอ่ออาหารสดอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยค่ะก็คือจะต้องแบบสะอาดแล้วก็สดใหม่เสมอนะคะเพื่อที่จะแบบเออเรียกลูกค้าให้เข้ามาได้เรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าคุณไม่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วแล้วก็อาจจะไม่มีใครเข้าร้านเลยก็ได้นะคะอ่ะนี่ยกตัวอย่างเนาะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินกันนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่ง อสุรินราหู ไพ่ใบที่สอง พระราหู และไพ่ใบที่สาม เป็นพระแม่ปารวตีนะคะ สำหรับเรื่องการเงินนะคะ ต้องบอกว่า เอ่อ ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นักเนาะ คือแบบว่าก็จะมีความ เอ่อ ผันผวนแปรปรวนนะคะ ในเรื่องของรายได้ที่เข้ามานะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าพอรับเงินมาปุ๊บก็คือมีช่องทางการออกเลยทันทีทันใดนะคะ ซึ่งช่องทางการออกตรงนี้เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นในเรื่องของการแบบกินดื่มเที่ยวนะคะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใดๆก็ตามแต่ในช่วงนี้เนี่ยค่ะ คือ เอ่อ ราหูกำลังค้นทรัพย์อะเนาะ คือเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีแบบช่องทางการออกของการเงินอะอยู่เยอะพอสมควรเลยนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องแบบว่าดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดีนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย คือเงินที่อุตส่าห์สะสมแล้วก็เก็บมา ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ ก็จะหายวับไปกับตาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งถ้าใครที่เล่นการพนันขอให้เลิกเนาะ เพราะมีโอกาส เสียสูงมากกว่านะคะ เก็บเงินไว้สำหรับที่จะเอาไว้ดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าดูแลคนในครอบครัวจะดีกว่าที่จะเอามาทำอะไรที่มันแบบผิดศีลธรรมหรือว่าผิดกฎหมายอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบการเล่นการพนันเอยหรือว่าการแบบเออเอาเงินไป ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการกินดื่มเที่ยวอะไรต่างๆในพวกนี้นะคะ ก็จะทำให้เงินแบบสูญเปล่าได้ ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ใดๆนะ คือแบบว่าตัว ตัวคุณเองเนี่ยค่ะ ก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ พอหมดปุ๊บก็จะแบบเออมีคนแบบ support ให้ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะคะ เออ ต้องบอกไว้อย่างนี้ค่ะ เพราะว่าแหล่งการเงินของคุณนะไม่ได้มาจากผู้ใหญ่อะค่ะ ที่เป็นหลัก แต่ว่ามันมาจากตัวคุณเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ เอ่อ อันนี้เคส special นะคะ สำหรับคนที่แบบอาจจะแบบทำงานเกี่ยวกับเรื่องของกลางคืน เออ แบบเป็นนักร้องหรือว่าเป็นนักดนตรีอะไรพวกนี้นะคะ หรือทำ เอ่อ เกี่ยวกับการแสดงหรือว่าอยู่ในวงการบันเทิงอะไรพวกนี้เนี่ย ก็ต้องบอกเลยนะคะว่ามันสวนทางกัน คือการเงินเนี่ยก็จะได้มาจากเนี่ยแหละค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสมาให้นะคะ ก็จะมีงานเข้ามามากขึ้นนะคะ ทำให้มีการเงินที่แบบเออดีขึ้น แต่ยังแบบขว้างงูไม่พ้นคอนะคะ เพราะว่าคุณเองก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เพราะว่าอยู่ในวงการนี้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องแบบว่าอ่ะไปดูแลตัวเองหรือว่าซื้ออุปกรณ์เอ่อเครื่องดนตรีอะไรต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็คือแบบประมาณว่าได้โอกาสเข้ามา แต่ว่าก็จะหมดไปในระยะเวลาอันสั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้ดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดีแล้วกันเนาะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งพระพาย ไพ่ใบที่สองเทพพระอังคาร และไพ่ใบสุดท้ายพระแม่โพสพ เอาละค่ะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับคนโสดนะ ก็ เข้าๆออกๆนะคะ มาแล้วก็ไปประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ได้จีรังยั่งยืน เป็นแค่แบบว่าเพียงคนเข้ามาจีบเจ๊ะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย ชั่วคราวแล้วก็จากไปนะคะ แต่ใดๆนะ คือเอาเป็นว่าช่วงนี้ไม่เหมาะกับการที่จะแบบว่าเออมีคู่หรือว่าตัดสินใจที่จะเอ่อคบกับใครเลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยมันก็มีความสุขมากกว่าที่จะเออแบบตัดสินใจคบกับใครเนาะ ทีนี้เนี่ยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าอารมณ์ผันผวนแปรปรวนมากนะคะ แล้วก็อาจจะแบบทำให้เอ่อมีความวู่วามใจร้อนเกิดขึ้นคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจคุยกันแล้วแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอารมณ์มาเต็มนะคะ ก็ทำให้เกิดแบบความ ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หรือว่าวิวาทกันเกิดขึ้นภายในครอบครัวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นแล้วควรที่จะรักษาจิตรักษาใจนะคะ เหตุผลที่ทะเลาะกันเนี่ยคือเป็นเรื่องของแบบการกินการอยู่ในบ้านเลยค่ะ คือแบบเหมือนกับว่าชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรเงี้ย อารมณ์เริ่มมาแล้ว คือแบบมันไม่ได้ดั่งใจเลย ทำไมเธอไม่หาเงินเพิ่ม ทำไมเธอใช้เงินเปลือง เป็นฟีลลักษณะประมาณนี้นะคะ ค่อยพูดค่อยจากันดีกว่าค่ะ เพราะว่าในเรื่องของการเงินอะไรพวกนี้ หรือว่าการกินการอยู่อะไรพวกนี้เนี่ยค่ะ คือมันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วก็คนทางบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ช่วยกันหารอยรั่วของ ของ เอ่อ การเงินดีกว่า จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เนี่ยแบบอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ ที่เป็นลักษณะแบบปัจจัยภายนอกอะไรเงี้ยค่ะ ขอให้มีความมั่นคงนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงทางด้านอารมณ์ละกันค่ะ แล้วก็จะทำให้แบบ เออ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันช่วยกันทำมาหากินแล้วมันพากันไปเจริญดีกว่าแบบมานั่งทะเลาะกันเนาะ เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับดวงชะตาในเดือนตุลาคมนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก็ก่อนจากลากันไปนะคะ รบกวนกดติดตามเนาะ แล้วก็กดไลค์นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ แล้วก็กดแชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานร่วมกันนะคะ หรือว่าเป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะ สำหรับวันนี้กบิลมาพรหมญาณคงจะต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ